ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่หาดชะอำในวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ <laughs> โอ้กว่าจะนึกตัว หกสิบเจ็ด ออกได้เนี่ย ตาไปมองอะไรก็ไม่รู้ วันนี้คนมาเล่นโอดที่ชายหาดกันเยอะแยะเลยนะครับดิแล้วก็วันนี้มีลม เอาจริงๆ เดี๋ยวเขาจะบอกว่าเอามาอยู่ริมทะเลมันก็ต้องมีลมสิมีคลื่นมีอะไร จริงๆนะไม่ได้เล่นมุกเลย เมื่อปีที่แล้วเราจำได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าว่าไปดูไลฟ์หรือไม่ก็เราวิดีโอเก่าๆนะที่เราพามาเดินที่ชายหาดชะอำมันไม่มีลมเลย อะไรกันนี่กะจะซื้อว่าวให้เด็กๆเล่นนะหน่อย ไม่ไม่มีลมเลย ไม่มีลมเอาจริงๆนะแต่ในปีนี้ นะมีลมแล้ว ลมแรงซะด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็ พามาดูบรรยากาศ ในวันสงกรานต์นะครับ บนถนนเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาเล่นกันหรือเปล่านะแต่ไม่เห็นมีใครสาดน้ำกันเลย แต่ว่า เดินลงมาดู คนเล่นน้ำกันเนี่ยก็มีความสุข บ้างก็เล่นสกูตเตอร์นะครับ บ้างก็เล่น banana boat นะข้างหน้าข้างหน้ามีงานด้วย เออเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ข้างหน้ามีงานเขาไม่รู้ว่าเป็นตลาดหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างนะเดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปนะ นี่นะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ย ที่เขาใช้ไอ้ไม้เท้า แกว่งๆเนี่ยมันคือเป็นเครื่องตรวจหาโลหะนะครับ นะเดี๋ยวจะสงสัยว่าเขามาทำอะไร นี่แล้วดูทางด้านขวามือนะโหลมแรงมากอะ อยู่นานๆนะไม่สบายได้นะเนี่ยแต่ก็ นานๆทีเรามาเที่ยวทะเลนะ นี่นะถ้าเกิดว่าเราดูขวามือถนนนะครับ ถามว่าคนใช้บริการเอ่อ เต็นท์ที่อยู่ที่มีเขาเรียกอะไรอ่ะ มีก็เอ็นอ่าเก้าอี้ผ้าใบไหม มันก็มีนะแต่ว่าไม่ได้เยอะเท่าที่ควรนะครับ อืมเดี๋ยวเราจะพาเดินไปเรื่อยๆนะ เดินตรงไปเรื่อยๆมีเฉบ้างที่แบบว่า เห็นอะไรสวยๆงามๆเราก็จะ ถ่ายไปนะครับ บางคนเขาก็นำ เก้าอี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพูดไปเรื่อยๆนะครับเผื่อว่ามีไอเดียอะไรขึ้นมาก็ เก็บเก็บเขาไว้เผื่อเวลามาเที่ยวนะเราจะได้ไม่ต้องมาเสีย เงินค่าเช่า ไอ้ เก้าอี้ผ้าใบนะครับ นี่ไงคราวที่คราวที่แล้ว ไม่เห็นเขาเดินออกมาขายนะเขารู้เลยของพวกเนี้ย มืออาชีพมากๆเลย แต่วันนี้ลมแรงนะ เขาก็เลย เอาเออ ว่าวมาตั้งเสียบเข้าไว้นะเป็นว่าวโฟม แล้วตัวเขาก็เล่นโทรศัพท์ ไม่ใช่จริงๆเขาก็ขายนี่แหละแต่มันจะต้องมีคนเดินเข้าไปซื้อ แต่มันข้อเสียคือมันบอบบางไปหน่อยจำได้เลยคราวที่เราซื้อเราซื้อมาสองชิ้นนะ ลูกชายหยิบขึ้นเตียง อีท่าไหนไม่รู้ หัวเครื่องบิน กดเข้าไปใน เตียงนอนเสียงหักดังเปาะ เรียบร้อยเลยครับหกสิบบาท สลายไปสลายไปกับมือสลายไปกับเตียงดิจมไปในเตียงเลยโอ้โหเสียดายจริงๆนะ นี่นะครับนี่ก็ แถวนี้คนเล่นกันเยอะเลยอ่ะ อ๋อ รอ ใช้บริการเรือไอ้บานาน่าโบ๊ทบ้างเนี่ยเรือกล้วย เที่ยมไปเลย โอ้นี่ อากาศดีมากๆอ่ะ อืมแต่บ้านเรามาทะเลจน นานๆมาทีก็จริงแต่ทุกครั้งเนี่ยจะเลือกทะเลเป็นหลักเลยนะแล้วก็เบื่อละ เด็กๆก็เลยไปเล่นสระน้ำกันนะ โน่นตรงนู้นอ่ะไม่ไอ้กล้องที่เราถ่ายเนี่ยมันซูมไม่ได้นะ ก็เลยว่า เดี๋ยวให้ดูว่าวข้างบนน่า ดีเลยนะ อ่ะไป เดินไปเรื่อยครับจนกว่าจะถึงไอ้ ตรงเวทีอ่ะเมื่อคืนเขามีจุดพลุด้วย เสียงดังแต่ว่าที่พักของเราเที่ยวนี้เรามาเที่ยวที่เดิมนะครับเรามั่นใจถึงแม้ว่ามันจะราคาไม่แพงแต่ก็เราชอบอ่ะ นะเราพักอยู่ที่ Golden Beach นะครับ เดินผ่าน มองนั้นคึกคักนะ ยอยักษ์ก็อยู่ปึกเตียน เออ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง วันนี้เราเที่ยวนี้เราใช้เส้นทางการเดินทางทางเส้นเอ่อตัด เรียบอะไรเรียกชื่ออะไรวะเนี่ย <laughs> เราเรียกว่าเป็นเส้นบางตะบูนแล้วกันนะบางตะบูนเราก็ไป กินข้าวร้านอาหารแล้วเราก็ขับไปเรื่อยๆจนถึง จุด เอ่อจุดแรกที่เราแวะนะครับก็คือ หาดปึกเตียน หาดปึกเตียน เราเคยมาเที่ยวหาดปึกเตียนเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะแต่เราก็ว่า มันยังเหมือนเดิมเลย คือมันล้างมันจะว่าคำว่าล้างหรือมันก็มีคนเที่ยวนะแต่มัน น่าจะเป็นพื้นดินพื้นที่ของเอกชน ก็มีนางยักษ์มีอะไรเขาก็อาจจะบูรณะปรับปรุงทาสีอะไรให้ดูแบบว่าหน้าตาชัดมากขึ้น นี่นะครับเออเห็นไหม โอ้โหอยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวชะอำนะใครบอกว่าเส้นพระรามสองเดินทางยากมันก็จริงนะ <laughs> ไม่เถียง แต่มันก็เป็นช่วงๆนะบางคนโอ้โหไม่ไม่ให้ความร่วมมือนะเขาก็ ขับช้าหน่อยเราก็เสียวบนหัวว่าจะมีอะไรหล่นใส่ แต่ไม่มีนะครับเราก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะครับ อืม เนี่ยเดี๋ยวก็จะเริ่มมืดแล้วเนาะ เดินไปเนี่ยรู้สึกว่าจะเหนียวตัวบ้างเล็กน้อยนะ โน่ มองจากตาเนื้อเนี่ยก็คือ ประชาชน มาเล่นน้ำทะเลกันเยอะเลยนะเออแปลกนี่อันนี้เจอเจ้าที่สองละ เขาค้าขายว่าวแล้วก็นั่งเล่นโทรศัพท์ก็จะให้เขาทำอะไรล่ะ <laughs> ไม่มีลูกค้า นะ โอ้ผมก็มีนะ เออเดินไปเรื่อยๆอันนี้เรามาพามาเดิน ชายหาดทะเลชะอำนะครับนะ ก็ระหว่างทางที่มาเนี่ย พูดถึงปึกเตียนนะมันก็เงียบเหงาเนาะ น่าสงสาร แต่ก็มีคน เข้าใช้บริการประปรายนะครับแต่เราขับรถผ่านแล้วมันดูแบบอือยังไงชอบคนเนาะ มันก็เป็นตึกร้างๆ ตึกที่รอขายทอดตลาดอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไงก็ อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันเยอะๆเนาะ จุดต่อไปเราไม่ได้แวะหาด เจ้าสำราญนะครับแต่เราจะ ไปต่อเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเช็คอินโรงแรมเราก็เลยผ่าน จุดต่างๆแล้วง่วงด้วย <laughs> รีบจะพูดทำไมวะเนี่ย <laughs> ก็บ่นไปนะครับก็คือขับไปเรื่อยๆเนี่ยเพื่อที่จะเช็คอินโรงแรมเพื่อที่จะนอนแอร์เย็นๆเพราะมันร้อนมาก โอ้โหร้อนสุดๆเลย ใครบอกกรุงเทพร้อนนะ ที่ทะเลชะอำก็ ใช่ย่อยนะครับ เนี่ยเป็นไงบ้างนะคึกคักนะโอ้โหเสียงกรี๊ดกราดของสาวๆ ฟันน้ำนม นี่นะคนเยอะคนเยอะ แต่อาจจะสู้บางแสนไม่ได้นะ โอ้นั่นคืออะไรนะบอยแบนด์ใช่ไหมนะสี่คน ตอนนี้ไม่มี ไม่มีลำโพง เปิดทำ music ได้นะบอยแบนด์ถอดเสื้อเดินกันสี่คน <laughs> อ่ะไปต่อครับ จะบอกว่าช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านออกมาถ่าย ล้างไปนานหลังจากที่คลิปสุดท้ายเราไปพาไปไหว้พระ ของอ่า ของนนทบุรีนะเท่าที่จำได้เออ ไหว้พระสิบสองวัดมั้งหรือสิบเอ็ดวัดหรือเก้าวัดนี่แหละลองไปดูไอเราก็จำไม่ได้ละ นี่เนี่ย นี่เลยนะครอบครัว มีความสุขนะครับเนี่ยออกมาเที่ยว นี่พี่คนนี้เขาไม่เล่นโทรศัพท์เขาโทรหาเมียเขา อ่าสองล้านมาแล้วนั่งกดโทรศัพท์อยู่ ก็มีคนอุดหนุนเขานะนี่ ดีแล้วดีแล้ว เขาได้มีรายได้นะ คือไม่ใช่หรอกเอ่ออากาศร้อนด้วยแล้วก็ เด็กๆปิดเทอมกันละนะครับก็ไม่อยากจะทิ้งให้ ลูกๆเนี่ยอยู่บ้านตามลำพังนะ ถ้าทิ้งเอ่อเด็กๆไว้ที่บ้านแล้วเราออกมาถ่ายคลิปโอ้โหมัน ไอเราก็จะว้าวุ่นซะด้วยดิ ป่านนี้จะกินอะไร จุดฟืนไฟอะไรหรือเปล่า <laughs> ก็เลยแบบเอ้ยไม่ออกไปถ่ายดีกว่า นะอาศัยว่าโอ้ยมาเที่ยวอะไรอย่างงี้นะครับนี่ นี่เรืออ่าไม่ใช่เรือที่โอ้อะไรกันเนี่ยม้าเนี่ยม้าเผือกนะ สวยเลยนะ อืม อุ้ยอีกนิดนึงเราก็จะถึง ถึงงานละนะก็เราก็จะ ใกล้ถึงก็จะปิดคลิปละนะ เดินบ่นอะไรของ <laughs> ไปเรื่อยๆนะ นี่เนี่ยเขาเล่นเรือบานาโบ๊ทกัน โอ้ ฟ้าเริ่มฟ้าเริ่มมืดแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเราพามาดูเทศกาลชิมปูชักนะของปีแล้วปีนี้เราเราเราไม่มา พลาดหลายงานเลย งานพระนครคีรีก็พลาด งานชิมปูชัก ปีหกเจ็ดก็พลาดเนี่ย อันที่เจ็บใจที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ งานบิกินี่รันปาโท สำคัญเลย พลาดสวยๆงามๆไปแล้ว ก็พูดเล่นกันไปนะครับอ่า ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวรอเด็กๆเปิดเทอมอ่ะค่อยๆเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวตาม เอ่องานวัด เอาเท่าที่สามารถไปได้นะครับ แล้วก็ จะพาไปเที่ยวตาม งาน ตามเมืองทอง แล้วก็ไม่งานนี้ไม่ได้พาไป เที่ยวงานมอเตอร์โชว์เลยนะ คราวที่แล้วจำได้ได้บัตรฟรีมา เสลอจริงๆ ไปตั้งแต่วันแรก <laughs> พอส่งบัตรให้เขา น้องๆพนักงานบอกพี่ใช้ไม่ได้อ้าวทำไมใช้ไม่ได้มันต้องใช้อีกวันหนึ่งโอ้โห เสียค่ารถกว่าจะได้ไป โอ้อาผ่านมาละ เอาไว้ไปคราวหน้าแล้วกันนะครับ คราวหน้าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยว นะงานต่างๆเอาเท่าที่ได้เนาะ อืม นี่นะครับก็ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะว่าเวลาเดินบนทรายเนี่ยมันก็ดีอย่างมันจะหนืดหนืดรองเท้านะครับ นะ ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง นี่ เรือไทย สตาร์โบ๊ทไทย ไม่ แล้วเราหันหลังไปดู ไกลๆนะนะถ้าถ้าดูถ้าดูผ่านหน้าจอโทรศัพท์อาจจะพลาดอะไรต่างๆไปเยอะสวยๆงามๆพูดถึงวิวพูดถึงวิวนะ แต่ถ้าดูผ่านหน้าจอใหญ่ๆเนี่ยโทรทัศน์ ทีวีหน้าจอ ใหญ่ๆนะก็จะแบบโอ้โหซึมซับบรรยากาศ เพราะจริงๆตอนแรกกล่าวว่า จะไลฟ์นะครับแต่ว่าโอ้โห setting ยากมาก อืม ง่ายนะไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเห็นนะครับ ประชาชนที่มาเที่ยวหาดชะอำกัน โอ้โหลมแรงลมแรง โอ้ดีมาก เรามาค้างชะอำสองคืนนะครับมาเที่ยวสามวันสองคืน แล้วก็เมื่อเช้าเนี่ย ไปล่องแก่งนั่งเรือยางที่แก่งกระจานมา ก็โอ้โหร้อน <laughs> เดี๋ยวจะอัพโหลดขึ้นไปแล้วก็ไปตามดูกันนะครับ ไม่แพงนะ เรามากันหกคนก็ค่าใช้จ่ายแปดร้อยบาท แล้วก็ สี่สิบนาทีนะ ก็โอ้โหไกลเหมือนกันนะแล้วก็ร้อนเหมือนกันแนะนำว่าถ้าจะใช้บริการ เรือยางเนี่ยก็ต้องมา ตอนช่วงแดดร่มลมตกสักหน่อยนะ เห็นพนักงานเขาบอกว่าควรมาตอนสัก ห้าหกโมงเย็นมั้ง มันก็มืดแล้วนะเออจะให้ไปทำไมวะนะ ก็ตอนเช้าก็ได้นะ อืม เห็นบอกว่าเขื่อนเขาปล่อยมา ทุกวันแหละนะครับ นี่มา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 คึกคักนะครับเรายักษ์อยู่ กุดเตียน เนี่ย โอ้โหดูจาก ดูจากกล้องเป็นไงดูคลื่นดูคลื่นโอ้โหให้มันได้อย่างนี้สิโรบิน มัน คลื่นแรงจริง แต่ว่าเวลาเดินมันก็เหนียวเหนียวตัวเนาะ นะ เหนียวเหนียวตัว อ่าเกือบถึงแล้วถ้าถึงแล้วเดี๋ยวก็ต้องขอจบคลิปนี้ไปนะครับแล้วเดี๋ยวเอ่อจะขึ้นคลิปใหม่เพราะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูใน เอ่อ ในงานนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้แดดก็หมดละ ถึงได้กล้าลงมาเดินนอนอ้าวว่า มองจากโรงแรมลงมานี่แบบว่าโอ้โหแดดร้อนจริงแบบ ไอเราเราสู้ฮกเลย ไอ้คนที่เล่นน้ำทะเลอยู่ข้างล่าง นั่งเรือบานาน่าโบ๊ทกรีดการ์ดอะไรกันอยู่เนี่ยบอกโอ้โหเห็นชูฮก ชูฮกแล้วว่าแบบเคารพเลยเคารพในความ สุดยอดของพี่ท่านนะอ่ะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ก็เอาเป็นว่า ชอบกันไหมครับ ถ้าไม่ชอบก็บอกไม่ชอบเลย เดี๋ยวเราจะแอบไปลบคอมเมนต์นั้นออกไป <laughs> ให้เหลือแต่เขาชอบ อ่าใครอยากชอบดูคลิปสนุกสนานตลกเฮฮาไร้สาระนะครับ เชิญมาดูได้ <laughs> ตอนแรกตอนแรกก็ทำช่องเอ่อเด็กๆนะครับ แต่เนื่องจากว่าพอเขาโตแล้วเขาก็ไม่ให้ความร่วมมือเนาะ เราก็ต้องอ่ะเอาไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ใช้ช่องนี้ต่อไปเลยนะ อ่า อากาศดี อ่ะล่ำลากันไปด้วย ตรงจุดๆนี้นะครับอ่า จุดตรงที่เขา ชักว่าวกันอยู่นะตรงนี้ไอ้ตรงที่เขาเล่นว่าวกันอยู่ประทานโทษ นี่นะครับ ส่วนคลิปถัดไปเนี่ยจะไปไหนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ ให้กับช่องปันคุณทีวีนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ด้วยนะครับ เนี่ยดูดิ คนมาเที่ยวกันเยอะแยะไปหมด ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เพิ่มเติมนะครับ เมื่อกี้เราเดินมาจากชายหาดชะอำแล้วก็เดินขึ้นมาบนถนนละ ก็ผ่าน ร้านที่เขาให้เช่าเอ่ออะไรนะห่วงยางนะครับ ก็มีหลากหลายราคานะสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เล่นได้ยันกลับเขาบอกนะ แต่ห้ามเอาขึ้นรถ <laughs> ห้ามเอาขึ้นรถกลับนะ ส่วนเต็นท์ผ้าใบก็คือเขาให้เช่าเป็นชุดๆ อย่างเช่นเมื่อกี้เราถามว่าถ้ามาหกคนเนี่ย ก็ชุดละสามร้อยนะครับ นี่ อ่า อันนี้ก็เป็นสตรีทฟู้ดเริ่มจะออกมาแล้วนะ สตรีทฟู้ดก็จะมีทุกวัน เอ่อจันทร์ พุธศุกร์นะครับ ถ้าคนเยอะๆจริงๆอ่ะคาดว่าน่าจะเป็นวันศุกร์นะ เพราะเขาจะเขา นอนดึกอะไรได้ประมาณนั้นนะ อ่ะเพิ่มเติมแค่นี้ครับ เดี๋ยวถ้าเห็นอะไรใหม่ๆก็เดี๋ยวขึ้นคลิปใหม่เลยแล้วกัน